เอาล่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ Beer Chanel-KB ในธีมของฮาโลวีนโอ้โห สุดยอดเลย นะผมก็ Call of Duty Mobile กำลังจะเข้าสู่ธีมฮาโลวีนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมตามจริงคลิปที่อัดวันนี้เป็นวันที่วันก่อนที่มันจะเข้าซีซั่นของฮาโลวีนนะเนี่ย นะครับผม ก็เดี๋ยวปืนฮาโลวีนเดี๋ยวเราค่อยมารีวิวกันนะว่ามันจะมีปืนอะไรบ้างนะครับผมแต่ไปดูมาแล้วแหละก็มี2ปืนใช่ไหมที่มาใหม่นะครับส่วน skin ก็รอดูงบตอนนั้นก่อนนะครับโอเค ก็วันนี้เรามากับปืนอะไร วันนี้นะผมเรามีปืนมาแนะนำนั่นคือ Kit Super V ที่เราเคยคุ้นเคยกันอยู่นั่นเองนะเดี๋ยววันนี้มาสอน trick ในการแต่งปืนนิดหน่อยนะสำหรับผมนะคือผมเล่นแบบนี้นะครับ มันคือเปลี่ยนมาจากแต่ก่อนแล้วนะแต่ก่อนก็จะไม่ได้ติดเลเซอร์เดี๋ยวนี้ก็จะติดแล้วนะครับโอเค ก็ของแต่งก็ตามนี้เลยนะผม ก็ใครอยากปรับเปลี่ยนอะไรก็ปรับเปลี่ยนได้นะครับตามใจชอบนะครับผมส่วนตัวเนี่ยผมเล่นแบบนี้นะเพราะว่าเอาแม่นไว้ก่อนนะครับผม โอเคของแต่งที่ผมแต่งนี่จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับเหมือนเดิมนะผมวันนี้เราจะมายิงแหลกนะครับ เราก็ต้องเล่นโหมด deathmatch นะครับผมไปเรามาลุยกันเลยดีกว่า ข้อแนะนำสำหรับปืนนี้นะครับผมมันเป็นปืนที่ลั่นเร็วนะครับ แล้วก็ความเสถียรในการยิงระยะไกลเนี่ยค่อนข้างน้อยนะผมเพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำให้วิ่งยิงวิ่งยิงเลยนะครับ ใครมายิงอยู่ข้างๆวะอ๋อ ไอ้นี่เหรอ เออ เอ้ยวัดเปล่าเอ้ยได้อยู่ เอ้ยเอาไป เอ้ยรอไปเอ้ยเอามาเด้ เอ้ย เออ โหวัดยังไงวะน่ะ เอาวัดเปล่า วัดดีๆดิเพื่อน
Nope.
มางี้สู้ไงเนี่ย มาแล้วไปเลย let's go ไม่ตายเลย เอ้ยได้เว้ย เอ้ยโดนอยู่ ก็ถ้ายิงไกลๆเนี่ยก็ต้องสาดหมดแม็กเลยนะ มันวิ่งไปไหนวะ เฮ้ยวิ่งไปไหนกัน กลัวขนาดนั้นเลย โอ้โห โอ้โห มาหน่อยดิ เอ้ยปาระเบิดไว้ปาระเบิดไว้มีระเบิดสุด เออเก็บ เออ เปิดของเกียนเปิดของเกียน เปิดของเกียนกัน เฮ้ยไปไหนเห็นนะเว้ย เออ เอ้ยหัวแตก เอา มาอีกเกมนี้เมื่อกี้ยังยิงไม่หนำใจเลย คว้างระเบิดไปแล้วไปแฟนคว้างระเบิดเดี๋ย โอ้ยเอาไป เอ้ยหัวแตกเอ้ยเอาไป
Contact with enemy.
ว่าไง เฮ้ยทำไรทำไรเอ้ยปืนคู่เหรอ ไหนเอามาเล่นนี่ปืนคู่ ฮ่า
Enemy in sight.
เอ้ยเอาไว้ปืนคู่ เอ้ยมาเด็ดปืนคู่อ่ะกูก็มีปืนคู่เหมือนกันนะเว้ยเก็บมึงมานั่นแหละ เฮ้ยเห็นอ๋อ เอ้ยตาย ขอปืนคู่หน่อย จริงๆปืนคู่ก็มีอะไรขี้เกียจออกมา วู้ฮู้ยิงกันไม่ตายเลย เอ้ย
Targets in sight.
เอ้ยปืนคู่สู้ปืนเดี่ยวเปล่า เอ้ย ปืนคู่สู้ปืนเดี่ยวได้ไง เอ้ยโคตรแม่นดูดิ ยิงไม่โดนเลย อ้าวหายไปไหนแล้ววะ เฮ้ยไปไหน เอ้า เอ้ยทำไร
Enemy in sight.
เอ้ยเก็บคู่เอ้ยเก็บคู่อ่ะ
Cover me. Enemy contact.
Enemy contact yes
Reloading.
โคตรแม่นเลย โอ้โห อย่าเอาปืนนี้ไปหาวัดหัวใครนะบอกเลย <laughs> เออเอาวะ เอ้ยขอปืนคู่เด้ ขอปืนคู่ขอปืนคู่ โอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวกูเจอศัตรู เฮ้ยชนะเว้ย อ่ะโอเควันนี้พอแค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะ ไว้มาสนุกกันใหม่กับ part หน้านะครับผมใครที่เข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ โอเค ซีซั่นหน้าเข้าฮาโลวีนแล้วนะครับผม ก็ ต้องมีอะไรสนุกๆมาบ้างแหละนะครับโอเคเราเจอใหม่ part หน้าครับผม บ๊ายบาย